สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ติดตามรายการทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรากลับมาทำความเข้าใจนะครับเรื่องราวของ คนที่เป็นมุสลิมด้วยแล้วก็การปฏิบัติในศาสนกิจต่างๆนะครับหรือการดำรงชีวิต ของคนที่เป็นมุสลิมจะมีความแตกต่างนะครับ กับ กลุ่มชนอื่นอย่างมากเลยอย่างที่เราก็ทราบอยู่แล้วว่ามุสลิมเรามี วิธีการดำเนินชีวิตการอยู่มีระบบระเบียบต่างๆมีข้อห้ามข้อใช้นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องให้ความสำคัญด้วยนะไม่ใช่ว่าเขาสั่งมาแล้วก็ทำเฉย เขาใช้เขาห้ามเราก็ทำเฉยไม่สนใจในข้อห้ามอันนี้ไม่ได้นะครับอิสลามเนี่ยจะต้องถูกกำหนดแล้วก็ทำความเข้าใจให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เราได้คุยกันในเรื่องกุรอานกับ ผู้ปฏิเสธ ครับเราได้เรียนรู้บางส่วนไปแล้วจากอัลกุรอานฉะนั้นผู้ปฏิเสธคือบุคคลที่ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าไม่รู้จักพระองค์นะครับ คนที่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาจะไม่ปฏิเสธนะเขาจะยอมรับคือหมายถึงว่ารู้จักพระผู้เป็นเจ้านะครับ ก็จะยอมรับได้นะครับหรือว่าได้ศึกษากุรอานนะ ฉะนั้นคนที่ปฏิเสธเนี่ยเขาก็จะปฏิเสธกุรอานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยะฮูดีนัสรอนี เนี่ยพวกนี้ก็ ยังไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าเขาเป็นกลุ่มชนนะครับ เพราะว่าอันนี้มีบรรดานบีทั้งหลายด้วยนะครับหรือว่าเป็นบุคคลที่ ไม่รู้จักพระผู้เป็นเจ้าแต่นบี ยะฮูดีนัสรอนีเขารู้จักพระเจ้านะแต่ว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งไปนะครับ ดังนั้นคนที่ปฏิเสธ ก็จะ ไปพระเจ้าปุ๊บก็จะไปเสธกุรอานเลยนะครับไม่อ่านไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจ และคิดว่ากุรอานเนี่ยมันเป็นคัมภีร์ที่มาทำร้ายเขาหรือว่าเป็นคัมภีร์ที่ก่อการร้ายบ้างหรือว่าเป็นคัมภีร์ที่ สอนให้มนุษย์มีความโหดร้ายโหดเหี้ยมอะไรต่ออะไรอย่างที่เราได้เห็นข่าวหรือว่าได้รู้แต่ว่ามุสลิมเราเข้าใจนะ อาจเป็นเหตุเพราะยังเขาไม่รู้นะต้องอภัยเข้าไปเนี่ยเขาไม่รู้นะครับก็ต้องค่อยๆบอกนะเข้าใจ วันที่เขารู้เขาจะเข้าใจว่าโอ้อิสลามกุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ของพระเจ้าจริงๆ นะครับที่สอนให้มนุษย์เนี่ย มีความสำรวมนะครับมีการ หยุดยั้งความชั่วร้ายห้ามปรามความเลวร้ายต่างๆนะครับแล้วก็สอนให้คนทำดีมีความรักใคร่ซึ่งกันและกันนะครับ นั้นในส่วนที่เราเข้าใจนั้นบางทีผู้ปฏิเสธเนี่ยเขาไปหยิบยกเขาไปอ่านนะครับกุรอานที่แปลไทยแล้วเนี่ยครับ ในเรื่องของการต่อสู้นะฮะการที่เสียสละนุ่นทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเอามาเป็นประเด็นอันนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ จริงแล้วเนี่ยในเรื่องราวเหล่านั้นถ้าเราศึกษาให้ดีเข้าใจนะหนึ่งก็คืออิสลามป้องกันตัวเราเอง นะครับอย่างเช่นในสงครามบาดัดสงครามฮุดที่เกิดขึ้นนะฮะเนื่องจากคนเหล่านั้นมาทำร้ายมุสลิมนะครับ ชาวกุเรชมา กลั่นแกล้งบรรดามุสลิมจนกระทั่งมุสลิมต้องลุกขึ้นต่อสู้นะครับ งั้นจะอพยพจากมักกะไปอาบิสซิเนียหรือจากมักกะไปมะดีนะห์เนี่ยอพยพทำไมนะครับ ก็หนีมาก่อนเพื่อ ความที่จะได้กราบไหว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับออกจากพื้นที่ที่ห้ามไม่กราบไหว้อัลลอฮฺมาสู่พื้นที่ที่ให้กราบไหว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เราเรียกว่าฮิจเราะห์นะครับอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นบางอย่างเนี่ยบางอย่างการที่เราฟังอะไรเนี่ยเราต้องพิจารณานะครับ ฟังหูไว้หูอันนี้เขาว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าพระเจ้าสร้างเรามาสองหูเราก็ฟังหูไว้หูที่เขาบอกเนี่ยเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจหรือปรับระดับก่อนให้เท่ากันนะผู้ที่ปฏิเสธเนี่ยก็ต้องหันกลับมาเชื่อว่าถ้าเขาได้มาศึกษาให้ถูกต้องหรือฟังก่อนนะครับการอ่านคัมภีร์เองเนี่ยจะไม่ทำความเข้าใจได้นะครับ เหมือนการศึกษาเนี่ยต้องมีครูเขาเรียกว่าศิษย์ต้องมีครู นั้นเราก็ต้องไปฟังคำแนะนำจากผู้รู้ด้านศาสนาเนี่ยครับว่าเขาพูดแบบไหน อายะเหล่านี้เนี่ยสอนเรื่องอะไรนะครับแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับมุสลิมจะต้องปกป้องแค่ไหนดูแลแบบไหนในสงครามเนี่ยถ้าเราเห็นนะอิสลามจะสอนเลยห้ามตัดต้นไม้นะครับห้ามทำลายห้ามฆ่าเด็กคนชราบ่อน้ำนะฮะต่างๆเหล่านี้เนี่ยถูกห้ามหมดนะ คนไหนที่ไม่มีอาวุธเนี่ยก็ห้ามไปจัดการเขานะครับอย่างนี้เป็นต้นนี่คือหลักการในการต่อสู้เนี่ยของอิสลามนะครับที่ในอดีตได้มีการต่อสู้มาเราจะเห็นได้ว่าหลายๆสถานที่หลายๆเรื่องราวเนี่ยนะครับ ในทุกๆศาสนาที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับในคัมภีร์ต่างๆก็จะพูดไว้เรื่องราวของการต่อสู้การเสียสละกว่าจะได้มาเป็นศาสนาให้เราเข้าใจทุกวันนี้มันค่อนข้างยากนะ กว่าจะเข้าใจอย่างชาวกุเรชนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้เวลาถึง23ปีนะกว่าคนจะเข้าใจเรื่องของอิสลามนะครับกว่าอิสลามจะสมบูรณ์แบบเนี่ย23ปีในนครมักกะฮ์และมะดีนะห์ต้องต่อสู้ต้องเสียสละเลือดเนื้อต่างๆมากมายเลยนะครับ จนเป็นที่ยอมรับ คนนครมักกะฮ์มะดีนะห์เนี่ยนะครับในยุคนั้นเนี่ยยอมรับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเป็นผู้ที่อดทนเป็นผู้ที่เสียสละเป็นแบบอย่างและไม่ได้หวังสิ่งใดในโลกนี้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งท่านมาเป็นเราะห์มะตุลลิลอาลามีนนะครับเป็นเราะห์มะตุลลิลอาลามีนเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ศึกษาอยากเข้าใจนะครับ คนที่ปฏิเสธหรือคนที่ไม่รู้เนี่ยก็ต้องศึกษาก่อนจะได้รู้นะครับและการที่เราอ่านเองอะไรเองเนี่ยก็จะเกิดความหลงได้นะครับก็คือไม่เข้าใจว่าอิสลามหรืออัลกุรอานเนี่ยสอนอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับงั้นเราก็ต้องมีครูที่จะคอยชี้นำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้เราเกิดความเข้าใจและอธิบายให้เราได้เข้าใจได้มากขึ้นครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเหตุการณ์เหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นในสังคมบ้านเราแต่ว่าความใจเย็นของผู้ศรัทธาทั้งหลายและอดทนว่าวันหนึ่งเขาเหล่านั้นจะได้กลับมาศึกษาทำความเข้าใจเรื่องของอิสลามได้มากขึ้นครับผมต้องจากกันก่อนนะครับและพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน